ชีวิตกูจะเป็นยังไงเนี่ย แรดออฟ ทุเรียนป่า ลิงป่า โอ้ กูแตกแน่นอน ชีวิต โผล่ล่าง โผล่ล่างงี้เสร็จโจรดิ ไหนไหนไหนไม่เห็นวะ มาตรงนี้ก็เสร็จโอ้เหี้ยไอ้คิวลาดกูอีก ไม่เป็นไร กูก็ลาดเขาบ่อยเหมือนกัน นี่แน่ ว่าแล้วกูก็ขอสักที เวทปลามัน เหี้ยไม่ทันแล้ว ใครก็ได้ช่วยที please อย่า เชี่ยหลบหลบหลบอย่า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 ลิกเตอร์ขอร้อง เหี้ย ไอ้ติดหินด้วยไอ้เหี้ย เสียวเหลือเกิน
ผมเลือกมาเอาฝั่งไทยเลยครับผม
เหี้ยสิวอย่ารู้มาก อย่ารู้มาก อย่ารู้มาก เหี้ยไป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 เลยไปเลยเออนั่นแหละ เหี้ยอย่ารู้ว่า กูลนกูแก่แล้วกูเล่นได้แค่นี้เลยเหี้ย มีตังค์เศษเงินหรือเศษทาน น้อยจริงๆ ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนไหนอ้าแน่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  พร้อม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 ไอ้เหี้ยอยู่กันเยอะมากด้วย สองหนอ เหี้ยกูพลิกไปไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเออ เอ้ยเก็บเทลได้ก็ยังดีวะ เออต้องอย่างนั้นละมึงนี่กูเผลอไม่ได้นะเช็ดเป็ด ได้เคคีก่อน
ทำไมต้องพยายามฝืนท้าทายสิ่ง
ดักดักมันเอามัน ตอกดักมัน เรียบร้อยเสร็จโจรซิลมันจะเอาอ่ะ เคได้อยู่นะ ทันเดอร์เบิร์ดไม่ได้ โอ้ย หลบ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 ระวังระวัง หลบแบบดิจิตอล <laughs> ไม่ผมไม่มี skill พี่ ขอเวลานอก ดีไหม มา หลบหลบหลบไว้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 เฮีย กูแก่แล้ว มึงเห็นใจกูหน่อย ไอ้พวกเด็กขี้อ่ะ รอเล่นแนวหลังโอ้โหแนวหลังมันจะรอเล่นกูด้วยเหมือนกัน หลบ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  เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ตาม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 ผลงานตามผลงาน ตามผลงานไอ้เหี้ยเว้ยพลิกพลิกไอ้เหี้ยอะไรเรา อย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าไปเก๋าอย่ามึงกลับมามึงกลับมาไอ้เหี้ยโจกลับมา นี่ไง เอ้ย เกือบไปแล้วกู บ้างไหมเนี่ย โอ้เข้าซ้ายเข้าขวาเลยเพื่อน ได้ หลบแบบดิจิตอล ระยะเทวระยะนี้มับโป๊กไปเลยเพื่อน ระยะ เฮียไม่โดนใครเลยหลบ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 ไม่มีเลือดกูไม่มีเลือดอย่าอย่าอย่าเฮ้ยป๊อปป๊อปป๊อป ว้าวเหี้ย อย่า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  อย่าอย่าอย่า กูอย่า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 งเดียวแม่งวิ่งเข้าหาให้คนอื่นนี่เหี้ย ตีนตีนตีนอยู่ไหนตีนมาหากูหน่อยตีนกูอยากได้คอนเทนต์ อย่าอย่าอย่า ฮึบ ฮึบหลบแบบดิจิตอล บอลดิจิ ไม่มีผลที่อะไรเพราะมันไม่โดนมันตายหาไปแล้ว ฮึบฮึบฮึบล็อกปุ๊บเอาไอ้เหี้ยไม่ตาย อย่าอย่าอย่านาตยากูขอร้อง ไอ้ยอย่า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 จะเล่นกูอ่ะจะเล่นกูอ่ะ
แห่งความเลวร้าย
อือ อย่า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 เที่ยวอย่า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 
An ally has been defeated.
อย่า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  อย่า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 ลิงลิงหัวมึงแล้วนะ เก็บบ้านดีกว่า กลับบ้านนอนเหี้ยอยู่ยาวปวดหัว